สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปหลายพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดและตอบสนองนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าในการควบคุมการแพร่กระจายของโรคในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 ได้สนับสนุนเครื่องบิน AU-23 Peacemaker ขึ้นปฏิบัติภารกิจบินกระจายเสียงเฉพาะกิจพิเศษสนับสนุนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิด -19 แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยู่ในพื้นที่จำกัดให้ได้รับข่าวสารที่รวดเร็วถูกต้องและแม่นยำ
กองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 ในวันนี้ครับเป็นภารกิจการบินกระจายเสียง ครับซึ่งเป็นหนึ่งในขีดความสามารถของกองทัพอากาศ ที่กองทัพอากาศสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงให้กับทางกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่เราได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องในสภาวะที่ไม่เป็นปกติของสถานการณ์ประเทศแต่อย่างไรก็ตามครับผลสัมฤทธิ์จากการปฏิบัติงานการกระจายเสียงครั้งนี้เราจะมาทำการตรวจสอบในช่วงเย็นของทุกวันเพื่อที่เราจะได้สามารถประเมินได้ว่าเรายังมีพื้นที่ไหนบ้างที่เรายังไม่ทั่วถึงและเราสามารถที่จะเติมเต็มการส่งสารต่างๆเนี่ยสนับสนุนกรมน.ให้ราบรื่นยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ปฏิบัติการบินกระจายเสียงเฉพาะกิจพิเศษโดยกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 นำกำลังพลพร้อมอุปกรณ์เครื่องกระจายเสียงบินทะยานขึ้นสู่น่านฟ้าประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยภาษามาลายูและภาษาไทยโดยให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและข้อปฏิบัติในช่วงโควิด -19 แก่พี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่จำกัดให้ได้รับข่าวสารที่รวดเร็วถูกต้องและเป็นประโยชน์ในลักษณะบินวนกระจายเสียงในพื้นที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันและการแพร่กระจายของเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่กำลังระบาดในขณะนี้รวมถึงการขอความร่วมมือในการละหมาดที่บ้านแทนที่มัสยิดเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อหลังจากมีการเสียชีวิตและผู้ติดเชื้อในพื้นที่ชายแดนใต้เพิ่มขึ้นโดยขึ้นบินกระจายเสียงตั้งแต่ 28 มีนาคม 2563 จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
กองทัพอากาศเป็นส่วนหนึ่ง ครับในการจัดกำลังลงมาปฏิบัติงานร่วมกับทางกรมน.ดังนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยขีดความสามารถที่เรามีเราจะสามารถ สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการส่งสารนี้ให้กับประชาชนภายใต้นโยบายของรัฐบาลนโยบายกรมน.
แล้วก็ภายใต้ความห่วงใยของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ อย่างทั่วถึงครับ
ปฏิบัติการบินกระจายเสียงเฉพาะกิจสู้โควิด -19 ของกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 เป็นอีกส่วนสำคัญที่คอยสนับสนุนและเติมเต็มให้กับทุกภาคส่วนในทุกภารกิจ ซึ่งร่วมด้วยช่วยกันสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขกำหนด เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค ถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกันอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติ ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน